ครับสำหรับสไลด์นี้ก็จะเป็นเรื่องของ Hall Effect หรือว่าปรากฏการณ์ Hall นะครับปรากฏการณ์ Hall ก็คือการทดลองที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่ทำให้เราทราบว่าภายในตัวกลางหรือสารชนิดใดๆนี้มีพาหะนำไฟฟ้าเป็นประจุบวกหรือประจุลบ นะครับการทดลองของ Hall ก็คือแสดงดังรูปนะครับเรามีวงจรไฟฟ้านะครับมีแหล่งจ่ายไฟต่อกับ วัสดุทดสอบอันหนึ่งซึ่งมีความกว้าง D เล็ก ความหนา T นะครับเอาวัสดุนี้ไปวางไว้ภายในสนามเหล็กสม่ำเสมอขนาด B นะครับ เราต่อวงจรดังนี้เราก็จะได้กระแสไฟฟ้าไหลในทิศทางจากขั้วบวกไปหาขั้วลบ นะครับถ้าเราตั้งสมมติฐานว่า ประจุที่นำไฟฟ้าในวัสดุ อันนี้เป็นประจุบวกนะครับประจุบวกก็จะเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับกระแสไฟฟ้าจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับประจุบวกอันนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของสนามแม่เหล็ก ก็จะเกิดแรงทางแม่เหล็กผลักให้ประจุบวกเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งนะครับ ในช่วงแรกประจุบวกก็ถูกแรงแม่เหล็กผลัก นะครับทำให้ประจุบวกมาสะสมที่ขอบด้านหนึ่ง นะครับของวัสดุ แล้วมันก็จะผลักประจุลบไปอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ พอ ประจุมีการสะสมมากขึ้นมากขึ้นจนถึงระดับหนึ่งนะครับ ประจุบวกและประจุลบที่อยู่สองฝั่งนี้ก็จะทำให้เกิด สนามไฟฟ้าในทิศทางจากด้านขวาไปด้านซ้ายสนามไฟฟ้านี้ก็จะส่งแรงผลักประจุบวกนี้เคลื่อนที่กลับในแนวเส้นตรงได้ดังนั้นเมื่อปริมาณประจุสะสมมากพอ นะครับ แรงทางไฟฟ้า กับแรงทางแม่เหล็กก็จะสมดุลกันนะครับก็จะทำให้ประจุบวกเคลื่อนที่ต่อมาได้ในแนวเส้นตรง นะครับ อันนี้ก็คือ คำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับการลองของฮอล ดังนั้นเมื่อเมื่อเกิด เราวัดกระแสที่ไหลผ่านวงจรออกมาได้เราจะพบว่ามีความต่างศักย์ตกค่อมที่ขอบด้านซ้ายและขวาของ วัสดุก้อนนี้โดยที่ทางด้านขวาเป็นความต่างศักย์บวกและทางด้านซ้ายเป็นความต่างศักย์ลบนะครับ อันนี้คือ รายละเอียดและคำอธิบายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการทดลองของฮอลนะครับ ถ้าเราแทน ทำการคำนวณเราจะพบว่าความต่างศักย์ฮอลเนี่ยความต่างศักย์ก็คือค่าสนามคูณด้วยระยะห่างเนื่องจากตัวนำห่างเป็นระยะ d ดังนั้นความต่างศักย์ก็มีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้า E Hall นะครับคูณด้วยความกว้างของวัสดุ D เล็ก นะครับซึ่ง ความต่างศักย์นี้ ก็จะต้องสอดคล้องกับ อัตราเร็วของประจุแล้วก็ความเร็วของประจุไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าที่สมดุลสนามไฟฟ้าต้องมีค่าเท่ากับ ขนาดของสนามแม่เหล็กถึงจะทำให้มันเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงได้เหมือนเดิมซึ่งขนาดสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กอันนี้ก็จะสัมพันธ์กันตามสมการคือ V คูณด้วย D B นะครับ นั้นเราได้ว่า ความต่างศักย์ฮอลเราแทน V คือความเร็วเนี่ยด้วย drift velocity ที่เราเรียนมาในบทที่สาม นะครับ เราก็จะพบว่า สมการของ Hall effect จะเขียนได้อยู่ในรูปสมการนี้ก็คือ I หารด้วย เอ็น คิว เอ เมื่อ A คือพื้นที่หน้าตัด นะ ก็มีขนาดเท่ากับ D คูณด้วย T นั่นเอง นะครับ คูณด้วย B คือสนามแม่เหล็กและ D คือความกว้าง นะครับ หรือเขียนรูปใหม่คือมีค่าเท่ากับ ไอ บี หารด้วย เอ็น คิว ที นะครับ อันนี้คือการทดลองของฮอล อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าการทดลองของฮอลสำคัญเพราะว่ามันบอก ประจุเคลื่อนที่ได้ว่าประจุเป็นประจุชนิดใดเพราะอะไรมาลองพิจารณาตัวอย่างเดิมนะครับเห็นว่าวงจรไฟฟ้าที่แสดงให้ตรงนี้เป็นวงจรเดิมเลย มีแหล่งจ่ายไฟแหล่งจ่ายความต่างศักย์ต่ออยู่กับวัสดุนะครับกว้างดีหนาทีวางในสนามแม่เหล็กในทิศเดียวกัน นะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลในทิศนี้แต่ถ้าเกิดคราวนี้เราตั้งสมมติฐานว่า ประจุหรือพาหะนำไฟฟ้า ในวัสดุเนี่ยเป็นประจุลบ เนื่องจากเป็นประจุลบดังนั้นประจุลบต้องเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศของกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าไหลเพราะว่ากระแสไฟฟ้าคือทิศทางของประจุบวกนะครับถ้าเราบอกว่า พาหะที่เคลื่อนที่หรือพาหะนำไฟฟ้าคือประจุลบ นั้นก็อยู่ในทิศตรงกันข้ามกับกระแสไฟฟ้า นะครับจะพบว่าแรงทางแม่เหล็กจะผลักประจุลบ ให้เบนมาด้านขวาสะสมทางด้านนี้เกิดประจุลบสะสมนะครับก็จะเกิดประจุบวกอยู่ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันปรากฏการณ์ลักษณะเดียวกันก็จะเกิดสนาม ไฟฟ้า ชี้จาก ซ้ายมาขวานะครับสนามไฟฟ้านี้ก็จะทำให้เกิดแรงทางไฟฟ้าผลักประจุลบในทิศทางตรงกันข้าม นะครับย้อนกลับไปทำให้อิเล็กตรอนหรือประจุลบเนี่ยกลับมาเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงได้ โดยเงื่อนไขแบบเดียวกันเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยแต่สิ่งที่ต่างกันคือเราตั้งสมมติฐานว่าประจุที่นำไฟฟ้าหรือประจุที่เคลื่อนที่ได้ในตัวกลางเนี่ยเป็นประจุบวกหรือประจุลบเราเห็นว่าถ้ามันเป็นประจุลบเราจะพบว่าทางด้านขวาตรงนี้กลายเป็นความต่างศักย์ลบทางด้านซ้าย กลายเป็นความต่างศักย์บวกแทน นะ นี่คือสิ่งที่ เป็นความสำคัญของ Hall effect นะครับเพราะเห็นว่า ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าพาหะนำไฟฟ้าต่างกัน ความต่างศักย์ที่เราวัดได้ภายนอกก็จะต่างกันทันทีนะครับ นี่คือความสำคัญของการทดลองของฮอล จากที่เราได้พูดมา ในบทที่ห้านี้ทั้งหมดเนี่ยเราได้อธิบายแรงทางแม่เหล็ก ซึ่งเกิดจากประจุ แล้วก็กระแสในตัวนำวางอยู่ในสนามแม่เหล็กแต่เรายังไม่ได้อธิบายเลยว่า แล้วสนามแม่เหล็กเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองและอธิบายเรื่องนี้ไว้ก็คือ นักวิทยาศาสตร์สองคนที่ชื่อว่าบิโอตและซาวา นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการทดลองและอธิบายว่า กระแสในตัวนำ นะครับที่นำต่อแท่งแม่เหล็ก นะครับเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กับสนามแม่เหล็กและเขาก็เลยสามารถคำนวณได้ว่า ดังนั้นสนามแม่เหล็กเนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่และเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโดยเขาบอกว่าถ้าเราพิจารณากระแส ที่เคลื่อนที่ใน ตัวนำนะครับ กระแสคือประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ไปการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าในตัวนำก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กในทิศทาง เป็นเส้นรอบวงรอบๆการเคลื่อนที่นะครับก็คือ ถ้าเกิดเราใช้กฎมือขวาเหมือนเดิมนะครับ เราเอานิ้วโป้งชี้ตามทิศของตัวนำในทิศของกระแสไหล และเรากำมือทั้งสี่ นะครับนิ้วทั้งสี่ของเราก็จะล้อมรอบนิ้วโป้งนั่นก็คือทิศของ สนามแม่เหล็กนั่นเองนั่นคือถ้าบอกเราบอกว่ากระแสในทิศนี้สนามแม่เหล็กก็วนรอบ นะครับ ซึ่งสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า ดี บี เท่ากับ มิวศูนย์ส่วนสี่พาย I ds ส่วน คูณส่วน r square นะครับคูณด้วย r hat ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของ ระยะทางจาก จุดที่เราสนใจถึงตำแหน่งที่เราวัดสนามแม่เหล็ก นะครับโดยที่มิวศูนย์เนี่ยคือสภาพยอมให้ซึมได้ของสุญญากาศจะมีค่าเท่ากับสี่พายคูณสิบกำลังลบเจ็ดเทสลาเมตรต่อแอมแปร์ นะครับ ดูตัวอย่างการนำกฎของบิโอสวาทมาประยุกต์นะครับปัญหาข้อนี้คือบอกว่าเรามีตัวนำตรงยาว นะครับมีกระแส I ผ่าน อยากทราบว่าสนามแม่เหล็กณตำแหน่งที่จุด P ซึ่งห่างออกไป นะ จากตัวนำตรงเป็นระยะ R เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ นะวิธีการพิจารณาเราก็ใช้แนวคิดทางคณิตศาสตร์แบบที่เราเรียนมา ตั้งแต่เราแก้ปัญหาเรื่องของประจุ นะครับก็คือเราแบ่งตัวนำตรงยาวเนี่ยเป็นตัวนำ สั้นๆยาว ดี เอส นะครับซึ่งอยู่ห่างจาก จุดกำเนิดในที่นี้เราบอกว่าจุด P อยู่ตรงไหนเราก็ลากมาในแนวตั้งฉากให้จุดนั้นเป็นจุดกำเนิด นะครับ แล้วเราก็ ระยะแกน x นะครับคือตำแหน่งของ ส่วนตัวนำ ds นะครับเราจะได้ว่าส่วนตัวนำ ds จะห่างจากจุด P เป็นระยะ r ทำมุมซีตา กับตัวนำนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่ามุมซีตานี้ก็จะสัมพันธ์กับมุมฟรีที่อยู่ด้านบนนะครับเพราะอะไรครับเพราะนี่คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าเรารู้มุมซีตาเราก็สามารถคำนวณหามุมฟรีได้ นะครับ จากกฎของ Biot-Savart เราได้ dB เท่ากับ มิวศูนย์ i ส่วนสี่ พาย ds cos r ส่วน r square นะครับ จากตัวนี้เราจะเห็นว่า ds cos r เวกเตอร์ ds cos r ก็คือเวกเตอร์ ในแนวแกน z ถ้าเราบอกว่าแกน x คือแกนของตัวนำแกน y คือแกนตั้งฉาก นะไปหาจุด P นั้นแกน z ก็คือในทิศพุ่งออกมาก็คือเราใช้กฎมือขวา ds cos r เลยเพราะว่า เวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์ตามแนวแกน z นั่นเอง ds cos r ก็จะมีขนาดเท่ากับ dx sin theta คูณด้วยเวกเตอร์หนึ่งหน่วย k ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน z นะครับ เราเปลี่ยนจากมุมซีตานะครับค่า sin theta ก็จะมีค่าเท่ากับโคไซน์ฟรีนะครับเปลี่ยนมุมที่ฐานสามเหลี่ยมเป็นมุมที่ยอดของสามเหลี่ยมแทน นะครับ dx sin theta ก็คือ dx cosine phi นะครับ จากสมการนี้เห็นว่า x กับ r นะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ r tan theta เพราะว่า ขอโทษครับ tan phi นะครับเพราะมุม phi อยู่ตรงนี้ อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมอันนี้คือด้านประชิดมุมดังนั้น tan theta ก็คือ x ส่วน r งั้น x ก็คือ r tan phi นะครับเราจะได้ dx นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับเราหาอนุพันธ์สมการนี้มีค่าเท่ากับ r d phi ส่วนด้วยโคไซน์กำลังสอง phi ตรงนี้คุณต้องใช้ความรู้ ทางคณิตศาสตร์นะครับ ในการแก้ปัญหาเราต้อง differentiate integrate เป็นนะครับ อยู่ในรูปของตัวแปรฟรีแล้ว เราก็เปลี่ยน ต่อเราได้เป็น r กำลังสองส่วน r d phi นะครับ จากตรงนี้เราได้ dx นะครับอยู่ในรูปของมุมฟรี นะครับแทนค่าเข้าไปนั้นเราจะได้เป็น r เล็กกำลังสองส่วน r ใหญ่ d ฟรีโคไซน์ฟรีเราแทนค่าตรงนี้ก็คือ ds cos r เข้าไปนะครับ นั้น r กำลังสองกับ r กำลังสองตรงนี้ตัดกัน r ใหญ่ย้ายออกไปข้างนอกนั้นเราจะได้ มิวศูนย์ i ส่วนสี่ พาย r ไว้ข้างนอกการอินทิเกรตเหลือการอินทิเกรตจากมุมฟรี ที่เป็นปลายสุดก็คือฟรีหนึ่งไปจนถึง ปลายตำแหน่ง x สอง ก็คือมุมฟรีสองนะครับเราอินทิเกรตตรงนี้เราได้สมการออกมาเป็น b เท่ากับมิวศูนย์ i ส่วนด้วยสี่ พาย r sin ฟรีสองลบฟรีหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดลวดตัวนำที่เราสนใจนี้เป็นลวดยาว infinite เลย ลวดที่ยาว infinite ก็คือมุม phi ก็ไปทางด้านนี้ยาวไปเรื่อยๆก็คือมุม phi เท่ากับลบเก้าสิบองศา นะครับมุม phi สองคือบวกเก้าสิบองศา เราแทนมุม phi หนึ่งเท่ากับลบเก้าสิบองศามุม phi สองเก้าสิบองศาไปในสมการนี้เราจะได้สมการใหม่มาเป็น b เท่ากับ มิวศูนย์ i ส่วนด้วยสอง พาย r นะครับ พิจารณาทิศทางเหมือนเดิมนะครับถ้าเราบอกว่าเรามีตัวนำยาว infinite ทิศหัวแม่โป้งคือทิศของกระแสทิศของสนามแม่เหล็กก็คือทิศของนิ้วทั้งสี่เมื่อเรากำมือ เข้ามาเราก็จะพบว่านิ้วทั้งสี่เรากำรอบหัวแม่โป้งเรานะนั่นคือทิศของสนามแม่เหล็ก นะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณอันถัดไป นะครับ ลองหาสนามแม่เหล็กที่เกิดจากตัวนำนะที่เราดัดเป็นรูป ดังนี้นะครับ เราพบว่าประกอบด้วยตัวนำส่วนของเส้นตรง เอ เอ prime ส่วนของเส้นโค้ง เอ ซี และส่วนของเส้นตรง ซี ซี prime นะครับโดยที่ โจทย์ถามว่าสนามแม่เหล็กที่จุด O นะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนั่นเองถ้าเกิดเราลากนี้เป็นวงกลมมา จากกฎของบิโอต-ซาวาร์เราได้ สมการนี้ เราจะพบว่าส่วนของเส้นตรง เอ เอ prime และส่วนของเส้นตรง ซี ซี prime เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นส่วนย่อยเล็กๆ ดี เอส เราจะพบว่า ดี เอส กับเวกเตอร์ R เวกเตอร์ R คือเวกเตอร์ตามในแกนนี้ ดี เอส และ R เนี่ยมันขนานกันดังนั้นเมื่อเวกเตอร์ขนานกัน cross กันได้ศูนย์ นั้นแสดงว่าส่วนของเส้นตรง เอ เอ prime และเส้นส่วนของเส้นตรง ซี ซี prime เนี่ยไม่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กณจุด O ก็จะเหลือเฉพาะส่วนของ เส้นโค้ง เอ ซี เท่านั้น นะครับ ที่ทำให้เกิด สนามแม่เหล็กได้ นะครับพิจารณาส่วนโค้ง เอ ซี เราจะเห็นว่า เราบอกว่ารัศมีความโค้งในกรณีนี้คือ A เล็กเห็นว่าทุกๆตำแหน่งบนส่วนโค้งเนี่ยก็จะห่างจากจุด O เป็นระยะ A ตลอด ถูกไหมครับเพราะว่ามันคือส่วนโค้งที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด O ดังนั้นระยะห่างทุกๆตำแหน่งบนเส้นโค้ง เอ ซี ก็คือห่างเท่ากับ A เราสามารถเอา A มาแทนในตัวแปร R ในสมการของ Biot-Savart ได้ นะครับ มี I ผ่านเท่ากันทั้งหมด นะนั้นเราได้ ds cos r มีค่าเท่ากับ ds ขนาดของ ds คูณขนาดด้วย r นะทำมุม เก้าสิบ องศาก็คือ sin เก้าสิบ ก็คืออะไรครับ sin เก้าสิบ ก็คือ หนึ่ง ดังนั้นเราได้ ds cos r มีค่าเท่ากับ ds ซึ่ง ds นะครับ สำหรับเราในกรณีนี้ก็คือ ds ก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณด้วย d เซตา นะครับ ก็คือนิยามของอะไรครับ นิยามของมุมนั่นเอง รอบจุดศูนย์กลางแล้วก็ส่วนโค้งที่ปิดมุมเมื่อ ds เนี่ยคือส่วนโค้งปิดมุม a คือรัศมี d ซีตาก็คือมุมที่ถูกปิดด้วยส่วนโค้งยาว ds นะครับเราแทนความสัมพันธ์ ds cos r เข้าไปในกฎของ Biot-Savart เราได้อินทิเกรตจากมุมเท่ากับศูนย์ถึงมุมซีตาของ db db ก็คือมิวศูนย์ i ส่วนด้วยสี่พายนะครับ a d ซีตาส่วน a กำลังสองนะครับแทนค่าเข้าไปนะครับอินทิเกรตออกมาเราได้ b เท่ากับมิวศูนย์ i ซีตาส่วนด้วยสี่พาย a นะครับเห็นว่าถ้าเกิดส่วนโค้งอันนี้เป็นส่วนโค้งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเป็นวงกลมเต็มวง วงกลมเต็มวงก็คือเซตาเท่ากับสองพายเราแทนเซตากับสองพายเข้าไปเราจะได้ b เท่ากับมิวศูนย์ i ส่วนด้วย สอง เอ นั่นก็คือสนามแม่เหล็กที่จุดศูนย์กลางวงกลมจะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ i ส่วนด้วย สอง เอ นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นครึ่งวงกลมล่ะถ้าเป็นครึ่งวงกลมเซตาก็คือพายเราก็แทนเซตาด้วยพายเข้าไป b ที่เกิดจากครึ่งวงกลมณตำแหน่งจุดศูนย์กลางของวงกลมก็จะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ i ส่วนด้วย สี่ เอ นะครับแค่นี้ดังนั้นเราอยากได้มุมเท่าไหร่แล้วก็มุมแทนเข้าไปตรงซีตานะครับว่าส่วนโค้งเราเป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมเป็นครึ่งวงกลมนะครับไม่น่าจะยากนะครับครับมาดูตัวอย่างการคำนวณปัญหาของสนามจริงๆแล้วเนี่ยการคำนวณโดยโดยกระบวนการหรือขั้นตอนจะเหมือนกับที่เราทำมาในบทที่หนึ่งก็คือการหาแรงทางไฟฟ้าจากประจุนะการหาสนามไฟฟ้าจากประจุต่อเนื่องนะครับการหาสนามไฟฟ้าการหาศักย์ไฟฟ้าหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าจริงๆเห็นว่าเราทำตัวอย่างหมดแล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คือพจน์ของสิ่งที่ทำให้เกิดสนามกรณีของสนามแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นปริมาณเวกเตอร์นั้นเราต้องพิจารณาทิศทางให้ดีนะส่วนที่ยากของเรื่องแม่เหล็กก็คือทิศทางนะครับพิจารณาทิศทางกฎมือขวาเราต้องมองให้ออกว่า ds cos r ในปัญหาของเราเป็นยังไงอย่างในกรณีนี้เราต้องการหาสนามแม่เหล็กที่เกิดจากลวดวงกลมแต่ว่าไม่ได้หาที่จุดศูนย์กลางแล้วแต่หาอยู่บนแกนของวงกลมที่ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเราจะพบว่าถ้าเราพิจารณาส่วนของส่วนโค้งยาว ds ข้างบนเนี่ยก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก ดี บี ในทิศทางรูปนะครับสนามแม่เหล็ก ดี บี ก็จะแยกเป็นองค์ประกอบสนามแม่เหล็ก ดี บี ในแนวตั้งฉากกับ ดี บี ในแนวแกน x นะครับ เราก็จะพบว่าถ้าเราพิจารณาส่วนตรงกันข้ามก็จะเกิดสนามแม่เหล็กลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าองค์ประกอบในแนวตั้งฉาก ก็จะหักล้างกันจะเหลือเฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน x เท่านั้น นะครับนั้นเช่นเดียวกันเราก็ integrate เฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน x ออกมานะครับเราได้สมการนี้นะครับเรา integrate รอบวงกลมเราก็จะได้ bx เท่ากับมิวศูนย์ i ส่วนสี่ พาย คูณด้วย ds ส่วน r square integrate เส้นรอบวงก็คือ สอง พาย a นั่นเองหรือสอง พาย r หรือสอง พาย a ในกรณีนี้เพราะว่ารัศมีของเราคือ a นะครับต้องระวังนะครับ r ในที่นี้คือระยะห่างจากตัวนำถึงจุดที่เราสนใจ แต่รัศมีคือ a นะครับ โคไซน์ฟรี นะครับโคไซน์ซีต้าซีต้าคือมุมตรงนี้ นะครับนั้นโคไซน์ซีต้าก็คือ a หารด้วย r นะครับแทนค่าเข้าไปทั้งหมดในสมการเราก็จะได้ b มีค่าเท่ากับมิวศูนย์ i a กำลังสองหารด้วยสอง คูณด้วย a กำลังสองบวก x กำลังสองทั้งหมด กำลังสามส่วนสอง นะครับ เงื่อนไขสำคัญก็คือถ้าเกิดเราถอยจุด P ตัวนี้ เข้าไปเรื่อยๆตามแนวแกน x จนไปถึงจุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือ อะไรครับก็คือ x เท่ากับศูนย์นั่นเองเราแทน x เท่ากับศูนย์ในสมการนี้เราจะได้สมการข้างล่างจาก a กำลังสองกำลังสามส่วนสองก็กลายเป็น a กำลังสาม a กำลังสามตัด a กำลังสองข้างบนก็เหลือ a ที่อยู่ข้างล่างนั้นเราจะได้สมการมีค่าเป็น b เท่ากับ mu ศูนย์ i ส่วนด้วย สอง a ซึ่งเห็นว่าก็จะสอดคล้องกับตัวอย่างที่แสดงมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือสนามเหล็กวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากัน เห็นไหมครับที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เห็นไหมครับไม่น่าจะยากนะครับ มาดูตัวอย่างถัดไปนะครับให้หาสนามแม่เหล็ก นะครับ จากตัวนำตรงนะครับพบว่าขนาดของสนามแม่เหล็กเนี่ยมีขนาดเท่ากับ หนึ่งจุดสาม คูณ สิบกำลังลบสาม เทสลา ที่ระยะ สาม เซนติเมตรจากตัวนำถามว่ากระแสต้องมีค่าเท่าไหร่ จาก สมการของสนามแม่เหล็กจากตัวนำตรงเราพบว่าสมการคือ B เท่ากับ mu ศูนย์ I ส่วน สอง พาย r นะครับเรารู้อะไรบ้างครับเรารู้ โจทย์กำหนดขนาดสนามแม่เหล็กโจทย์กำหนดระยะทางที่เราวัดก็คือ r มาเท่ากับสามเซนติเมตรถามหากระแสดังนั้นเราได้สมการ I เท่ากับ สอง พาย r b ส่วนด้วย mu ศูนย์นะครับแทนค่าที่เรารู้เข้าไปทั้งหมดเราจะได้ I เท่ากับ สอง พายคูณด้วยสามคูณสิบกำลังลบสองเมตรคูณด้วย หนึ่งจุดสามคูณสิบกำลังลบสามเทสลาหารด้วยสี่พายคูณสิบกำลังลบเจ็ด นะครับเฮนรี่ต่อเมตรนะครับกดเครื่องคิดเลขเราได้ I เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแอมแปร์นะครับ